สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องอีเขียวค่อมให้ฟังนะครับ เชิญรับฟังได้ครับ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มียายกับหลานอยู่ด้วยกันสองคน ที่กระท่อมท้ายหมู่บ้าน แกมีชื่อว่ายายลุน อายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ซึ่งแกอยู่กับหลานสาวที่แกเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก หลานสาวมีชื่อว่าเขียวค่อม อายุ สิบเอ็ด ปี พ่อแม่ของเขียวค่อมตายตั้งแต่เขียวค่อมยังเป็นทารก เขียวค่อมจึงเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกยายลุนเลี้ยงมาจนโต เขียวค่อมเป็นเด็กผู้หญิงที่ดื้อและห้าวๆเหมือนเด็กผู้ชาย หลังจากเลิกเรียนเขียวค่อมก็มักจะออกไปกับเพื่อนๆ ออกไปหาจับปู จับปลา หาของป่า เพื่อเอามาเป็นอาหารเย็นเหมือนทุกๆครั้ง ยาย วันนี้เขียวอาจจะกลับค่ำหน่อยนะ เพราะไอ้จ่อยมันบอกว่า ตาบุญมี เขาจะวิดน้ำออกจากหนองของแกเพื่อจับปลา เดี๋ยวเขียวจะไปช่วยแกจับปลา เผื่อแกจะให้ส่วนแบ่งมานะยาย ยายลุนจึงบอกกับหลานว่า เออ เอ็งก็อย่าพากันกลับค่ำมากล่ะ ยายยิ่งหูตาไม่ค่อยดี จ้ะ ยาย เขียวค่อมได้ตอบกับยาย ยายบอกกับเขียวค่อมแล้วเดินมือลูบๆคลำๆตามรั้วเพื่อเข้าไปในกระท่อมของแก วันนั้นเขียวค่อมกับไอ้จ่อยได้ไปช่วยตาบุญมีแกจับปลาจนมืดค่ำ ตาบุญมีเลยแบ่งปลาช่อนให้สี่ตัวและปลากระทิงอีกสี่ตัว เพื่อให้เอาไปเป็นอาหารเย็น เขียวเอ้ย เอ็งรีบกลับบ้านได้แล้ว ยายเอ็งก็ยิ่งแก่ๆหูตาก็ไม่ค่อยจะดี รีบกลับรีบเอาปลาไปทำกับข้าวให้ยายเอ็งกิน เดี๋ยวมันจะดึกเอานะ เขียวค่อมได้ตอบไปว่า จ้ะตา เขียวค่อมจึงแบ่งปลากับไอ้จ่อยคนละสี่ตัว แล้วก็พากันกลับบ้าน พอมาถึงบ้านประมาณทุ่มกว่าๆ ยาย เขียวกลับมาแล้วจ้ะ ได้ปลามาด้วยล่ะ เขียวค่อมได้บอกกับยาย ยายเลยตอบมาว่า รีบไปหาอาบนงอาบน้ำก่อนเขียวเอ้ย เดี๋ยวไม่สบายเอา แล้วค่อยมาทำกับข้าวก็ได้ จ้ะ ยาย เขียวค่อมก็รีบเอาปลาไปขังไว้ในโอ่งหิน แล้วรีบเดินไปหาอาบน้ำ พอเขียวค่อมอาบน้ำเสร็จ ก็เดินมาที่โอ่งหิน เพื่อไปจับเอาปลามาทำกับข้าว วันนี้เขียวจะทำต้มปลาช่อนใส่ใบมะขามอ่อนให้ยายกินนะจ๊ะ เขียวค่อมพูดเสร็จ ก็เอาปลาช่อนสองตัวไปทุบหัวกลัวเกล็ด ทำกับข้าวให้ยายกิน เขียวค่อมอยู่ในครัวเสียงถ้วยชามกระทบกันดังก๊องแก๊งก๊องแก๊ง พอยายได้ยิน ก็เอ่ยปากมาถามเขียวค่อมว่า เสร็จหรือยังน้อกับคงกับข้าวน่ะ ซึ่งตอนนั้นก็สองทุ่มกว่าๆแล้ว ยายเรียกถามเขียวค่อม จ้ะ ยาย เสร็จแล้ว เขียวค่อมได้ตอบกลับ และตักต้มปลาช่อนกับข้าวออกมา แล้วก็พายายเดินออกมาที่เตียงแคร่หน้าบ้าน เพื่อมากินข้าวเย็น สองยายหลานนั่งกินข้าวด้วยกันคุยกันไป อร่อยไหมจ๊ะยาย เขียวค่อมได้เอ่ยถามผู้เป็นยาย อร่อยสิ หลานยายทำอร่อยหมดแหละ ยายลุนได้ตอบกับหลานไป เขียวค่อมจึงพูดกับยายว่า พรุ่งนี้เช้า ย่างปลากระทิงกินนะจ๊ะยาย ยายจึงบอกกับหลานว่า ย่างมันจะพอกินเหรอเขียวเอ้ย มีกี่ตัวล่ะปลากระทิงเอ็งน่ะ เอ็งก็ยิ่งเป็นคนกินเยอะๆอยู่ เขียวค่อมจึงหัวเราะแฮ่ๆ นี่ขนาดต้มปลาช่อนสองตัวซดจะหมดหม้ออยู่ละยาย แต่เขียวก็อยากกินย่างปลานะเนาะ เขียวได้ตอบไป เออเออ ตามใจเอ็ง ยายพูดตอบ เขียวค่อมกับยายพากันนั่งกินข้าวเสร็จ แล้วก็เข้าไปนอน ในคืนนั้น ยายลุนได้ฝันว่าตัวเองนั่งอยู่บนเรือแล้วมีตัวอะไรไม่รู้ดำๆ ตัวใหญ่เท่าลำเรือ ดึงเรือที่แกนั่งอยู่จมลงไปในน้ำ และก็ดึงแกจมลงไปด้วย รุ่งเช้าเขียวค่อมได้ออกมาก่อไฟนึ่งข้าว นั่งดูเตาไฟพอข้าวสุก ก็เอาถ้วยชามไปล้างที่คลองหลังบ้าน เขียวค่อมล้างจานสักพักหนึ่ง แล้วล้างเท้าล้างมือเพื่อจะขึ้นจากคลอง แต่ทันใดนั้น ก็ได้มีปลิงลอยมาตัวใหญ่มาก เกาะที่เท้าเขียวค่อม เขียวค่อมเป็นคนดื้อไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว จึงเอาเท้าแกว่งน้ำ แกว่งไปแกว่งมาให้ปลิงเกาะกินเลือด จนปลิงตัวใหญ่ขึ้นจากเดิมมากๆ เขียวค่อมจึงเดินไปจับปลิงที่กินเลือดตัวโตใส่ถังน้ำเอาไว้ เพื่อขึ้นเอาไปกลับบ้าน แล้วก็มาทำกับข้าวเช่นเคย เช้าวันนั้นเขียวค่อมได้ไปจับเอาปลากระทิงที่ตาบุญมีเอาให้เมื่อวานสองตัว เอามาคลุกเกลือแล้วย่างไฟ น้ำมันของปลาหยดลงใส่ถ่านไฟดังซ่าซ่า กลิ่นของปลากระทิงหอมฟุ้งไปทั่วบ้าน ปลากระทิงที่ย่างไฟหอมเหลือง เขียวค่อมจึงลองชิมดู ด้วยการฉีกเนื้อปลา ชิมไปทีละนิดทีละหน่อย ชิมไปชิมมา อร่อยเพลิน จึงทำให้ปลากระทิงที่ย่างหมดเหลือแต่ก้างกับหัว ทีนี้ไม่รู้เขียวค่อมจะทำยังไง ยายก็ยังไม่ได้กินข้าวกินปลา ส่วนปลากระทิงที่ย่างก็ดันชิมเพลินจนหมดทั้งสองตัว เขียวค่อมจึงนึกได้ว่ามีปลิงที่จับขึ้นมาตอนไปล้างถ้วยชามอยู่ตัวหนึ่งในถังน้ำ เขียวค่อมจึงเดินไปจับเอาปลิงที่ตัวโตเกือบเท่าแขน เอามาคลุกกับเกลือ เอาไม้เสียบแล้วนำไปย่างไฟ พอปลิงโดนไฟก็ดิ้นไปดิ้นมาจนปลิงตาย เขียวค่อมจึงนำไปใส่จาน ตำน้ำพริกถ้วยหนึ่ง เพื่อเอาไว้ให้ยายกิน ยายกับข้าวเสร็จแล้วจ้ะยาย เออ ยายได้ตอบหลาน เขียวค่อมจึงเดินไปในบ้านเพื่อไปพายายออกมานั่งกินที่เตียงแคร่หน้าบ้านเหมือนเช่นเคย ยายก็นั่งลงกินข้าวกับหลานสาว ทำไว้ในจานที่ให้กิน ยายลุนก็อายุเยอะแล้ว หูตาฝ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นไม่รู้เรื่องอะไรด้วยซ้ำ ว่าสิ่งที่ตัวเองกินเข้าไปนั้นไม่ใช่ปลากระทิงที่หลานย่างไว้ให้กิน แต่มันเป็นปลิงที่อยู่คลองหลังบ้านนั่นเอง พอยายกินหยิบปลิงมากัด ยายจึงถามหลานว่า เขียวเอ้ย ทำไมปลาที่เอ็งย่างมันเหนียวจังเลย ยายกัดก็ไม่ค่อยจะขาดเลยเนี่ย ด้วยตาของยายลุนก็มองไม่ค่อยจะเห็นสักเท่าไหร่ เขียวค่อมก็เลยพูดไปว่า ยาย เขียวอาจจะย่างนานไปหน่อย มันเลยเย็น มันจึงเหนียวอะยาย เขียวค่อมได้บอกกับยายไป ซึ่งยายลุนก็เชื่อหลาน พอยายกินเกือบจะหมดอยู่แล้ว เหลือชิ้นหนึ่งที่ไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่ ประมาณเท่าหัวแม่มือ ยายลุนจึงอ้าปะเอาเข้าปาก เคี้ยวแบบทำท่าทำทางเหมือนจะกลืนไม่ลง ทันใดนั้นเอง เนื้อปลิงจึงลื่นไหลลงไปติดที่คอของยายลุน ยายลุนก็ดิ้นทุรนทุรายเพราะหายใจไม่ออก เขียวค่อมเห็นยายท่าไม่ค่อยดีจึงร้องเรียก ยาย ยาย ยายเป็นไร ยาย ยาย เขียวค่อมร้องเรียกยายหน้าตาตกใจอย่างมาก ในที่สุดยายลุนก็สิ้นใจเพราะปลิงติดที่คอ เขียวค่อมได้ร้องไห้ทำอะไรไม่ถูก โทษตัวเองที่ทำให้ยายของตัวเองตาย แต่ก็กลัวความผิด พอเขียวค่อมตั้งสติได้จึงรีบวิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน บอกผู้ใหญ่บ้านว่ายายของตัวเองได้ตายไปแล้ว เหตุเกิดเพราะว่ายายกินข้าวแล้วติดคอ ผู้ใหญ่บ้านได้ประกาศข่าวว่ายายลุนได้ตายไปแล้ว จึงแจ้งให้ลูกบ้านไปช่วยงานศพของยายลุน ผู้คนในหมู่บ้านก็พากันโศกเศร้าเสียใจ และสิ่งที่เกิดขึ้น พากันจัดงานศพให้ยายลุน พอจัดงานศพได้ วันที่ห้า ในคืนวันที่หกก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น มีแมวดำวิ่งไล่กัดกัน แล้วไปกระโดดข้ามโลงศพของยายลุน ทำให้ชาวบ้านหวาดผวา กลัวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น เพราะโบราณเชื่อว่า ถ้ามีแมวดำกระโดดข้ามโลงศพของใคร วิญญาณของคนคนนั้นก็จะเฮี้ยนมากๆ ในคืนนั้น ไม่มีใครกล้ามานั่งใกล้โลงศพของยายลุนเลย พอเช้าวันที่เจ็ด ก็จะพากันเอาศพไปที่ป่าช้า เพื่อเอาไปทำพิธี ตามโบราณที่ทำสืบต่อกันมา พระได้สวดมนต์อัญเชิญวิญญาณแล้วใช้เกวียนลากโลงศพของยายลุนไปที่ป่าช้า สมัยนั้นยังไม่มีเมรุ ถ้าจะเผาศพก็ต้องใช้ไม้ใช้ฟืนวางเป็นชั้นๆ พอเกวียนไปถึงป่าช้า ถึงจุดที่ชาวบ้านเอาฟืนเอาไม้วางเพื่อจะเอาโลงไปตั้งเพื่อไว้เผา พอชาวบ้านยกโลงศพของยายลุนลงจากเกวียน ขนาดสี่หนุ่มชายฉกรรจ์ก็ไม่สามารถยกโลงศพของยายลุนลงไปได้ พอเพิ่มจำนวนคนเป็นหกคนมายก ก็ไม่สามารถยกขึ้นได้เหมือนเดิม หกคนยกโลงศพของยายลุนก็ไม่ขยับแม้แต่น้อย ทั้งพระสวดมนต์ ทั้งขอขมาพูดต่างๆนานาก็ไม่สามารถเอาโลงศพของยายลุนลงจากเกวียนได้ จนกระทั่งเขียวค่อม ได้เดินร้องไห้ออกมาแล้วพูดผ่านโลงศพว่า ยายจ๋า เขียวขอโทษ ยกโทษให้เขียวด้วยนะ เขียวจะยกศพยายลงจากเกวียน ยายลงไปเถอะนะ ไม่ต้องห่วง เขียวจะพายายไปสู่สุคติจ้ะยาย เขียวค่อมได้พูดออกไปพร้อมกับร้องไห้ น้ำตาเต็มสองแก้ม จากนั้นชายหนุ่มสี่คนก็มายกโลงศพของยายลุนคนละมุม และเขียวค่อมก็ยกกลางโลงศพของยายลุน โลงศพของยายลุนก็ลอยขึ้นมาอย่างง่ายดาย ไม่หนักแม้แต่น้อย พอยกไปถึงกองไม้ฟืนที่วางไว้พร้อมราดน้ำมันก๊าซเอาไว้เพื่อจะเผา แต่เกิดเหตุไม่คาดคิด โลงศพของยายลุนที่ว่าเบาๆ ก็ไม่สามารถหลุดออกจากไหล่ของเขียวค่อมได้ สี่หนุ่มชายฉกรรจ์ถึงกับตกใจเพราะอยู่ดีๆโลงศพของยายลุนหนักอึ้งขึ้นมาทันที จนไม่สามารถแบกไว้ได้ ทำให้โลงศพทับร่างของเขียวค่อมอยู่บนกองไม้กลางสายตาชาวบ้านนับสิบสิบคน เขียวค่อมร้องไห้แบบสุดๆตกใจ ทันใดนั้นไม้ที่ราดน้ำมันก๊าซเอาไว้นั้นก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมา ทำให้ทุกคนตกใจขวัญเสียตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขียวค่อมได้ถูกไฟเผาร่างทั้งเป็นร้องไห้ร้องให้คนมาช่วยอย่างโหยหวนแบบทรมาน ชาวบ้านก็ร้องไห้ร้องไม่รู้จะช่วยได้ยังไง ไฟได้ไหม้ร่างของเขียวค่อม ดิ้นทุรนทุรายเหมือนปลิงที่เขียวค่อมจับมาย่างในตอนนั้นไม่มีผิด จนเขียวค่อมสิ้นใจตาย ตัวไหม้ดำเป็นตอตะโก ชาวบ้านตกใจไม่หายว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไง เป็นภาพที่ติดตาทุกๆคนที่ไปงานศพของยายลุน จากจะเผาแค่ศพก็กลายเป็นเผาทั้งคนไปด้วย ตั้งแต่นั้นมาก็ได้ยินเสียงร้องไห้และเสียงร้องโหยหวนของเขียวค่อมกลางป่าช้าทุกๆวันพระเป็นต้นมา เป็นไงครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เรื่องของเขียวค่อมที่ผมได้นำมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เป็นนิยายที่ผมแต่งขึ้นมานะครับ ก็สนุกหรือไม่สนุกอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับผม ก็สวัสดีทุกคนนะครับ